คุณเคยไหมครับ ที่ระหว่างทำอะไรสักอย่างอยู่ แล้วหันไปมองนาฬิกา กลับเจอตัวเลขตอง สามตัวเหมือนกันหมด เหตุการณ์ชวนพิศวงนี้ กลายเป็นต้นกำเนิดไอเดียสุดล้ำของ ทู ทเวนตี้ทู เวลาเฉียดตาย ผลงานล้ำล่าสุดของ Nathan Parker มือเขียนบทหนังไซไฟฝีมือเยี่ยม เจ้าของหนังขึ้นหิ้งอย่าง Moon ที่ทั้งเรื่องมีแค่พระเอกคนเดียว ก็ทำคนดูเหวอได้ตั้งแต่ต้นจนจบ แถมยังแจ้งเกิดให้ดันเคนโจนส์กลายเป็นผู้กำกับไซไฟตัวพ่อมาแล้ว และบทอีกเรื่องที่ทำใครหลายคนซึ้งจนจุกอย่าง Equals หนังรักสุดล้ำของโลกอนาคต ที่การมีความรู้สึกเป็นสิ่งที่ผิด
ปีนี้เตรียมพบกับเหตุการณ์ชวนระทึกณเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบสองนาทีของดีแลน แบรนสัน อัจฉริยะผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศของสนามบิน เจ เอฟ เค ผู้ที่กุมความเป็นความตายของผู้โดยสารทุกลำไว้ในกำมือ ได้พบกับแสงประหลาดที่ทำให้เขากลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ จนเกือบทำให้เครื่องบินสองลำชนกันกลางอากาศ หนึ่งใน เก้าร้อย ผู้โดยสารเฉียดตายนั้นก็คือ ซาร่าบาตัน สาวที่ดีแลนตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ
That was my flight.
แม้เขา เธอและทุกคนจะปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น แต่ทั้งหมดกลับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ประหลาด ในห้วงเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบสองนาที ดีแลนต้องเห็นภาพเหตุการณ์เดิมๆเกิดซ้ำไปซ้ำมา ทวีคูณความรุนแรงและคุกคามชีวิตของเขาขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ามันเป็นคำใบ้ของปริศนาที่อันตรายยิ่งกว่า เพื่อปลดแอกจากห้วงเวลาตาย ดีแลนต้องไขปริศนาและฉีกตัวเองออกจากวงจรลึกลับนี้ เพื่อหยุดหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นณสถานีรถไฟ Grand Central
ทู ทเวนตี้ทู เวลาเฉียดตาย เป็นผลงานการกำกับของพอล เคอรีผู้ที่เคยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้าง พา Hacksaw Ridge คว้าสองรางวัลออสการ์มาแล้ว
Help me get one more.
คราวนี้เขาต้องการนำบทสุดล้ำของทอสไตน์และเนธานพาร์เกอร์ มาถ่ายทอดออกมาผ่านมุมมองที่ไม่เหมือนใคร หลังตกหลุมรักกับบทภาพยนตร์นับตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่าน และหาทุกวิถีทางที่จะนำมาสร้างเป็นหนังใหญ่ให้ได้ เพราะ ทู ทเวนตี้ทู ไม่ได้เป็นแค่หนัง high concept อย่างเดียว แต่หนังเรื่องนี้ยังมีบรรยากาศของหนังระทึกขวัญ และความโรแมนติกที่ผสมเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ภารกิจไขปริศนาเวลาเฉียดตายของดีแลนจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การหยุดหายนะ แต่ยังเป็นการพยายามรักษาชีวิตรักจากความตายที่ยากจะหยุดยั้งอีกด้วย ทู ทเวนตี้ทู เวลาเฉียดตาย คือส่วนผสมระหว่างหนังโหดโคตรระทึกอย่าง Final Destination กับหนังไซไฟโคตร unique อย่าง Butterfly Effect เพื่อความระทึกสมจริงของฉากไคลแม็กซ์ที่เกิดขึ้นณสถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัล ทีมงานของ ทู ทเวนตี้ทู จึงต้องลงทุนจำลองสถานีแห่งนี้ขึ้นมาใหม่จริงๆ ผู้กำกับพอลเคอรีถึงกับออกมาการันตีว่า detail ทุกซอกทุกมุมของฉากนี้เหมือนสถานีจริงทุกกระเบียดนิ้ว
ร่วมลุ้นเอาใจช่วยมิเคล ฮิวสแมน หนุ่มเข้มจากซีรีส์ Game of Thrones และยังเป็นเจ้าของตำแหน่ง หนุ่มหล่อหน้าตาดีที่สุดแห่งปี สองพันสิบหก จาก Independent Critics เฉือนเอาชนะเพื่อนร่วมวงการความหล่ออย่าง แทยังและทอม ฮิดเดิลสตัน โดยใน ทู ทเวนตี้ทู เขาต้องมาประกบคู่ความระทึกร่วมกับ Teressa Palmer สาวสวยมากฝีมือจากหนังโคตรหลอนอย่าง Lights Out ที่อึ้งสุดขีด และตอบตกลงรับบททันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่านบท
เมื่อชะตาชีวิตและความรักของพวกเขาล้วนถูกกำหนดเอาไว้ มาหาคำตอบกันว่า เขาและเธอจะออกจากวงจรหายนะก่อนความตายจะมาถึงได้อย่างไรใน ทู ทเวนตี้ทู เวลาเฉียดตาย ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ พบคำตอบที่คุณต้องอึ้งได้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
ก่อนจากกันไป ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กันรัวๆ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่เมื่อเราลงคลิปใหม่เมื่อไหร่ คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนทันที และก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ที่ Wolf Facebook และ YouTube จอดอ
จดอ Just Do It
Just Do It พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ
พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับ
ส่วนดูภาษาไทยครับ